สวัสดีค่ะ วันนี้มาออกกำลังกาย EP ที่ 12 นะคะ มาติดตามได้นะคะว่า ออกกำลังกายจะลดพุงลดหน้าท้อง ลดน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามรับชมได้เลยค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ ยกมือขึ้นเขม่าท้องนะคะ แล้วก็ก้มลง ยกมือขึ้นแล้วก็ก้มลงท่านี้นะคะ ออกกำลังกาย 100 ครั้งนะคะเขม่าท้องจนจบ 1 ท่านะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ อย่ากลั้นหายใจ แม่สายบอกทุกคลิปนะคะว่าอย่ากลั้นหายใจนะคะ เพราะจะทำให้เป็นลมได้ การออกกำลังกายมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันสามารถผ่อนคลายได้นะคะ ท่าที่ 1 100 ครั้งนะคะ ควรกินโปรตีนด้วยนะคะ ออกกำลังกายทำให้เราแบบว่าเสียเหงื่อเยอะนะคะ แล้วก็เราควรสร้างโปรตีนโดยการทานโปรตีนที่เราซื้อได้ตามทั่วไป ถ้าคนกินเจอย่างแม่สายก็ทานเต้าหู้กับเม็ดอัลมอนด์นะคะ ออกกำลังกายเช้าเย็นทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เรามาเปลี่ยน ท่าเป็นท่าที่สองนะ ออกกำลังกายยกมือขึ้นนะคะ ยกมือขึ้นสูงๆ แล้วก็เอาขาไปแตะที่มือนะคะ ยกมือขึ้นแล้วก็เอาเท้าขึ้นไปแตะที่มือนะคะ ท่านี้100 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ100 ครั้งเหมือนเดิม พยายามยกเท้าขึ้นไปแตะที่มือให้ถึงมือนะคะ มันจะช่วย ให้หน้าท้องของเราลดลงนะคะพุงกับหน้าท้อง แล้วส่วนไหนของต้นขาก็ทำให้ต้นขาเราลดลงเหมือนกัน แล้วก็ ต้นแขนก็สามารถลดได้นะคะ ท่านี้ ได้หลายต่อเลยทั้งต้นขาหน้าท้องพุงแล้วก็ต้นแขนนะคะ4อย่าง 4อย่างเลยนะคะ ยกขาขึ้นไปแตะตรง มือนะคะ ให้เขม่วหน้าท้องนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกให้ปกติอย่ากลั้นหายใจนะคะ เพราะจะทำให้รู้สึกเหนื่อยมาก ถ้าเราหายใจเข้าออกปกติจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ เปลี่ยนอีกท่าหนึ่งนะคะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นให้สูงนะคะ ยกเท้าไปแตะที่มือนะคะ สลับด้านกันนะคะ ท่านี้ก็100ครั้งนะคะ เพราะว่าสลับข้างกันทำให้ต้นขาอีกข้างหนึ่ง ของเราก็ลดหนึ่งค่ะยกมือขวาแล้วก็ยกเท้าซ้ายแตะมือขวานะคะ มืออีกข้างหนึ่ง ก็ ไปกดที่ตรงตะโพกฝั่งด้านซ้ายนะคะ100 ครั้ง จนกว่าจะครบนะคะ ขมแมวหน้าท้อง แต่หน้าท้องเป็นอะไรที่เราลดยากมากเราต้อง พยายามขมแมวพุงขมแมวหน้าท้องของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างแม่สายก็คิดว่ามันยากมากเรื่องลดหน้าท้องลดพุง ง่ายลดน้ำหนักก็ง่ายแต่ลดหน้าท้องเป็นอะไรที่ ยากที่สุดสำหรับแม่สายเนาะแต่สำหรับคนอื่นก็ ไม่แน่ใจว่าจะลดง่ายหรือเปล่านะคะสำหรับแม่สายเป็นอะไรที่ ยากมากเพราะว่าเราคลอดลูกเนาะและเราก็ผ่าคลอดทำให้ตรง ท้องน้อยของเรามันมีรอยแผลที่เราผ่า เอาลูกออกมานะคะมันจะเป็นแบบว่าซิทอัพก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเจ็บ ก็มีวิธีนี้ที่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ ให้กำลังใจแม่สายด้วยนะคะแม่สายแชนเนล พยายามลดน้ำหนักให้ได้จะลดให้ได้สัก ประมาณ5 กิโลภายใน1 เดือนไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ติดตามให้กำลังใจแม่สายด้วยนะคะ ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองท่า ท่าละ100ครั้ง รวมกันแล้วก็300ครั้งนะคะ กำลังดีไม่เหนื่อยมากจนเกินไป ดูหน้าท้องของแม่สายนะคะ ยังเห็นชัดอยู่เลย ยังนูนออกมาตามปกติ แต่ว่าสัดส่วนก็มันเริ่มกระชับขึ้นนะคะ แต่หน้าท้องยังลดไม่ได้ เป็นอะไรที่ยากมาก สวัสดีค่ะ มาติดตาม รับชมแม่สายให้ครบทั้ง10ให้ครบทั้ง30 EP ด้วยนะคะ ดูเหงื่อสิคะเต็มตัวเลยเต็มหน้า เหงื่อออกเยอะมากเลยนะคะสองท่านี้เราไม่จำเป็นต้องไปออกไปวิ่งตอนเช้าออกกำลังกายวันละ10 12นาทีถึง16นาทีก็สามารถที่จะให้เรียกเหงื่อได้นะคะ ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของแม่สายนะคะ ฝากติดตามทุกคลิปของแม่สายจนครบ 30 EP ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ